เดี๋ยวมาดู <coughs> ซ่อมคดีไส้ตัวนี้กันบ้างนะ โปรแม็กอะไรนี่แหละนะ กล่องหมุน ก็เห็นสีปูดสีบวมอยู่นะโอ้มีหลุดมาด้วย ตัวหนึ่ง ไอ้ก็จะเป็นตระกูล AGDK นะ สร้างคอมพิวเตอร์อยู่ในนี้นะ การชอบ G ชอบฮัมก็จะหลวมมาจากไหนนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะซ่อมได้หรือไม่ได้นะเพราะบางเครื่องก็ซ่อมไม่ได้นะเพราะปิ้นมันผุเยอะนะ ผุจากกราวดำๆนี่แหละเดี๋ยวเราถอดชิ้นงานออกมาก่อน ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะเดี๋ยวถอดสีที่มันบวมนี่ออกมาก่อนนะ แล้วก็วัดพวกเฟสแต่ไฟเฟสเอาพุต นะพวกไดโอดอะไรต่างๆนะที่คาดว่ามันจะชอตอยู่ วัดไปก่อนนะแล้วค่อยลองจ่ายไฟทีหลัง คร่าวๆนะตัวนี้ก็มีเอาพุทพังหนึ่งตัวพังจะไฟพัง นะ เดี๋ยวไปหามาใส่ก่อนผมวัด พวกนี้แล้วนะเสียอยู่ นิดๆหน่อยๆก่อนจะเปลี่ยนไปบรรจุไปก่อน นะ เดี๋ยวประคองมาใส่ก่อนนะตัวนี้ไม่ได้ปลดออกทั้งหมดนะ ตัวเสียก็อยู่นี่เฟสไม่เฟสแตกอยู่นี่นะ นี่หลังจากเฟสปลดเฟสเรียบร้อยนะสีที่แตกอยู่ตรงนี้นี่เปลี่ยนตัวตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ แกน ไม่ดีนะแกนลองแล้วแกนร้อนมากนะ จะหาแกนเก่ามาใส่ดูก่อนนะ ก็จะไฟเปลี่ยนแล้วเอาพุทเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวลองไปทีละท่อนละท่อนนะอันนี้ แกนอันนี้สองแกนที่ใส่ไปนี้ใช้ไม่ได้นะ จะถอดมาเอาอันนี้มาลองต่อนะ ปกติมีเครื่องวัดเฮนรี่อยู่ที่เกียจวัดนะเดี๋ยวหยิบใส่ไปเรื่อยๆนะ แกนนี้ลองแล้วนะยังร้อนอยู่นะ ลุกขึ้นได้แต่ก็ยังไม่ดีอ่ะเดี๋ยวก็เย็บไปอีก แกนหนึ่งนะ มาลองแกนนี้ได้แล้วนะนี่ คลิปนะเรียบร้อยมาแล้วนะ ก็เสร็จสิ้นจากตัวนี้นะ พุดพังแกนพังสีแตกนะอาจจะไฟพังนะ